ดราม่าเดือดพลอยติดโควิด วิจารณ์สนั่นเที่ยวยับ ถามกลับเที่ยวทิพย์คุณหลอกดาว จากกรณีของดาราสาวชื่อดังอย่างพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์นะครับโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งข่าวไทม์ไลน์ย้อนหลัง 29 วัน หลังตรวจโควิดรอบที่ 1 รอบที่ 2 และรอบที่ 3 ผลนั้นเป็นลบ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ได้ตรวจโควิดอีกครั้งเป็นรอบที่ 4 ก่อนที่จะกลับไปทำงาน ซึ่งผลนั้นก็ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดในขณะที่อินสตาแกรมของสาวพลอยนะครับปิดคอมเมนต์ไม่ให้แสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าว แต่งานนี้โลกโซเชียลกลับร้อนระอุไม่แพ้อากาศที่เมืองไทยบ้านเรา พร้อมติดแฮชแท็กพลอย เฌอมาลย์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว โดยชาวเน็ตนั้นมองว่าในเคสของพลอยนั้นไม่น่าเรียกว่าตรวจครั้งที่ 4 ควรเรียกว่าการตรวจใหม่ครั้งที่ 1 มากกว่า เนื่องจากไปพื้นที่เสี่ยงรอบแรก ตรวจครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ผลออกมาเป็นลบแต่การไปเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วบอกว่าตรวจครั้งที่ 4 มันทำให้สับสน เพราะการตรวจติดกันนั้นคือการที่ไม่ไปไหนรอฟังผล แต่ถ้าเดินทางแล้วไปข้ามจังหวัด แล้วตรวจใหม่ก็ต้องนับเป็นครั้งที่ 1 หรือเปล่า นอกจากนี้ชาวโซเชียลนะครับแสดงความคิดเห็นอีกว่า ขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทำไมยังต้องตะลอนไปทั่ว พร้อมถามกับการเป็นดารามีอภิสิทธิ์หรือเปล่า ทั้งที่ประชาชนและดาราก็เป็นคนเหมือนกัน อีกทั้งไม่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำและคนตกงานกันบ้าง พร้อมกับวอนสถานการณ์แบบนี้ควรคิดได้ว่าไม่ควรไปเที่ยว จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนประเทศอื่นๆ ขณะที่ชาวเน็ตจำนวนหนึ่งตั้งข้อสังเกตอีกว่าพลอยไปเที่ยวทิพย์จริงหรือเปล่า เพราะมีภาพสาวพลอยลงรูปที่แผงขายผลไม้วันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา พร้อมแคปชั่นว่า #เที่ยวทิพย์ แต่ในไทม์ไลน์ในวันที่ 25 เมษายนนั้น ทราบผลว่า negative ไม่พบเชื้อ และได้เดินทางไปสมุยโดยสายการบิน ทั้งนี้ชาวเน็ตแชร์ข้อความที่อ้างว่าเป็นคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยกระดับมาตรการควบคุมโควิด -19 ลงวันที่ 25 เมษายน 2564 โดยมีใจความว่าผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง 18 จังหวัด เดินทางเข้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ข้อแรกต้องแสดงเอกสารรับรองความจำเป็นต่อเจ้าหน้าที่ ข้อที่ 2 ให้สแกน QR Code รายงานตัวทุกคน ข้อที่ 3 เมื่อถึงพื้นที่ปลายทาง ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ภายใน 24 ชั่วโมง และข้อที่ 4 ให้กักตัวอยู่ในบ้านหรือที่พัก ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในสุราษฎร์ธานี หรือจนครบ 14 วัน พร้อมทั้งกับตั้งคำถามอีกว่าสาวพลอยนั้นได้ทำตามมาตรการนี้หรือไม่ เรียกว่างานนี้กลายเป็นดราม่าเดือดของสาวพลอย เฌอมาลย์ครับที่ติดโควิด โดนชาวเน็ตนั้นวิจารณ์ยับสนั่นโลกโซเชียล อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ